รายงานที่เราจะเอาเข้าที่ประชุมเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
ดี
แล้วเมนูในซีซั่นหน้าที่ผมส่งไปเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะแต่ยังไม่มีอะไรโดดเด่นมีเวลาอีกสามวันกลับไปคิดทำใหม่ซะ
ครับ
พี่ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ผมอะพี่พี่จะหนีผมเหรอ
ไปกันเถอะ
พี่หนีผมทำไมอะฮะ
นี่ฉันกำลังทำงานอยู่กลับไปซะ
อองซังแต่ก้าวก็ทำเซเดจาเดลิกาไปซื้ออองพุสทูเมนตลงก่อมซะ
เอเซฮาคอสติกิ ซีเชซุยองซองอมองราจุ
เสียโกสเดมวยอะหรอไอ้พวกกูจะไม่ป้องเป้าเตเลฟอน
Pourquoi faire?
กองจูมามีดัวจูมาเบียงที่กองบัวเลเซียมีโน
Et comment c'est possible?
แต่อิงยอบ
Comment ça innove? Tout quoi que c'est normal de Christy ami avec quelqu'un qui est mis en scène.
เฮ้ยแกแกเรียนเอกฝรั่งเศสมาเขาคุยอะไรกันวะ
ไม่ทราบครับ
อุ้ย พึ่งไม่ได้เลย
พวกเราไปกันเถอะ
เออไม่อยากนับย่างแล้วใช่ไหม กันก็ไม่ต้องเจอกันเลย ปุ้ย Bon ok. Si c'est comme ça, on essaie de ça, mais c'est encore une fois pour moi.
แต่บาชิช
เอ่อผมว่าพวกเราออกกันไปก่อนดีกว่าครับไปครับออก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 ก่อนออกก่อนเร็วเร็วออกครับ ไปครับ ไปครับบอส
เขาคุยกันว่าอะไร
เขาบอกว่าจะจูบกันครับ
จูบเหรอ
พอครับ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคา แต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด